ถ้าพูดถึงเว็บพนันออนไลน์นะครับมีหลายเว็บด้วยกันบางคนเปิดขึ้นมาเป็น pop-up อยากจะฟังเพลงก็เด้งเป็นโฆษณา เว็บพนันออนไลน์ก็มีเหมือนกัน บางเว็บเนี่ยเปิดมานาน 3-4 ปี จนหลายคนตั้งคำถามนะครับทำไมยังจับไม่ได้ทำไมยังปิดไม่ได้ วันนี้มีคำตอบครับทางเจ้าหน้าที่ของปอทนะฮะล่าสุดเองเนี่ยไปรวบแล้วก็เป็นการเปิดปฏิบัติการ shutdown เจ้าของเว็บแล้วก็ระบบทางการเงินนะครับ 3-4 จุดด้วยกัน เรียกได้ว่ามีเงินหมุนเวียนมากกว่าถึง 5,000 ล้านบาท ทีนี้เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปไขคำตอบกันครับ ว่าทำไมถึงปิดไม่ได้สักทีก่อนหน้านี้ ตอนนี้เนี่ยยึดรถหรูแล้วก็ทรัพย์สินนะครับในเว็บพนันที่ชื่อว่า 69pgslot.com ไม่แน่ใจว่ามีใครเป็นลูกค้าหรือเปล่า
ครับ
ตอนนี้ยึดไปแล้วครับ ปิดไปแล้วด้วยนะฮะทรัพย์สินมูลค่ามากกว่าถึง 500 ล้านบาทเลยครับ พาคุณผู้ชมติดตามกันครับ ตำรวจสอบสวนกลางหรือ CIB โดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับหรือว่าปอท. ที่ห้องประชุมวันนี้นะครับพลตำรวจตรีอาทิตย์พงศ์ศิวภัย ผู้บังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะฮะท่านเองนี่แหละครับก็คือแถลงเปิดปฏิบัติการชัตดาวน์ทำไมถึงเรียกว่าชัตดาวน์เพราะว่าเป็นการปิดระบบเว็บพนันเครือข่ายที่ชื่อว่า Ask Me Pay แล้วก็เฮงเปแหมชื่อเฮงนี่คือ <laughs> เฮงเฮงเฮงรวยรวยรวยนะฮะ
น่าจะใช่ครับ
เพราะว่ารวยจริงๆ คุณผู้ชมมีเงินหมุนเวียนมากกว่าถึง 5,000 ล้านบาทไม่ใช่ต่อปีนะครับคุณผู้ชมฟังดีๆ 5,000 ล้านบาทนี่คือต่อเดือนไม่แน่ใจว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยคือกำไรหรือเปล่านะแต่ว่าไปตรวจนะครับมี 3 จุดในพื้นที่กรุงเทพมหานคร 2 ชื่อนี้จำให้ดีครับนั่นคือสนุกหรือว่านายนรายุทธนาราแก้วแล้วก็นายฮูนะครับหรือว่านายณโรจน์พิริยะรังสรรค์ทั้ง2คนเนี่ยอายุ 30 กว่าปีนะครับ33 คนหนึ่ง39 ปีคนหนึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาแล้วก็แน่นอนนะครับเงินบัญชีธนาคารรถหรูที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้นี่แหละเป็นของทั้งสองคนนี้เลยคุณผู้ชมใส่เสื้อขาวแบบนี้ทำไมมีเหตุผลเหมือนกัน
เหมือนชุดนุ่งขาวห่มขาว
ถูกต้องคุณเขาใช้วิธีการใช้ชีวิตหรูอยู่สบายและที่สำคัญคุณผู้ชมเชื่อไหมฮะเขาชอบไปวัดถือศีลทำบุญแม่ตบตาปิดบังเจ้าหน้าที่ได้แนบเนียนเหลือเกินอ่ะในใจเขาอาจจะเป็นคนจิตใจดีก็ได้คุณถึงแม้ว่าจะหลอกเงินจากผู้ที่เข้ามาเล่นพนันแล้วก็ยังเอาไปทำบุญให้วัดต่อนะฮะ
ครับ อันนี้เป็นด้านมืดหรือเปล่า
ด้านมืดแบบมืด dark สุดๆ เพราะว่าเงินหมุนเวียนคุณ 5,000 กว่าล้านบาทอ่ะมันมีเงินที่คนเสียหายแล้วก็ใช้ชีวิตต่อไม่ได้ในนั้นเนี่ยเยอะมาก
ครับ
คุณผู้ชมปฏิบัติการนี้เปิดมายังไงคุณผู้ชมเดี๋ยวผมไล่เลียงให้ฟังนะครับโดยพลตำรวจตรีอาทิตย์เนี่ยท่านบอกว่าตำรวจปอท.ไปตรวจเจอเว็บพนันเว็บหนึ่งที่ชื่อว่า 69pgslot.com ก็แน่นอนครับลักลอบเปิดให้เล่นพนันออนไลน์ชำระเงินผ่านระบบฝากถอนผ่านบัญชีธนาคารที่เป็นระบบที่ชื่อว่า Ask Me Pay หรือว่าถามฉันเพื่อที่ฉันจะเปย์ให้แต่ไม่ได้เปย์นะฮะเสียตังค์อย่างเดียวเลยโดยสแกนผ่าน QR Code ของ VPay แล้วก็รวมไปถึง QR Code ชื่อบริษัทเฮงออนไลน์ 888 จำกัดหรือว่าบริษัทเฮงเพจำกัด นอกจากนี้ครับพบว่าเงินที่สแกนผ่าน QR Code ดังกล่าวเนี่ยจะถูกโอนไปเข้าบัญชีของนิติบุคคล คือบริษัทเฮงเพจำกัด แล้วก็ยังมีบัญชีม้านะครับ แล้วก็รวมไปถึงเว็บพนันออนไลน์อื่นๆ ก็เข้าบัญชีม้าด้วยเช่นเดียวกัน แต่เอาหลักๆเลยคือเว็บที่ชื่อว่า 69PG Slot นะฮะเขาใช้วิธีการหลีกเลี่ยงระบบการสแกนหน้าของธนาคาร ทีนี้พอไปตรวจเรื่อยๆครับในการชำระเงินผ่าน Ask Me Pay ตกใจอะปอท.บอกโอ้โหเงินหมุนเวียนเดือนนึงเนี่ยมากกว่าถึง 5,000 ล้านบาท ทีนี้แนวกระทางการสืบสวนครับ ทางปอท.เองเนี่ยก็พบว่าเว็บพนันดังกล่าวลักลอบเปิดมานานกว่า 3-4 ปีทำไมถึงจับไม่ได้เปิดมานานขนาดนี้ ต้องบอกว่าส่วนตัวระบบชำระเงินเนี่ยมันเพิ่งจะเปิดขึ้นมาประมาณ 7-8 เดือน คือเป็นเส้นทางทางการเงินที่โอนเข้าบัญชีที่น่าจะไปตรวจสอบแล้ว ใช่นายคนนี้แน่ที่เป็นเจ้าของเว็บพนัน คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันเข้าบัญชีม้าไปหลายส่วนมากพยายามตามยังไงก็ตามไม่เจอ แต่พอช่วง 7-8 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยพบว่ามีการกระทำความผิดแบบแน่ชัดแล้วนะครับ ทางตำรวจสอบสวนกลาง CIB โดยปอท.เองเนี่ยก็เลยรวบรวมหลักฐาน ขออำนาจศาลออกหมายจับผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง รวมจริงๆคือ 14 หมายจับนะครับ แต่ว่าปฏิบัติการดังกล่าว 3 จุดเนี่ยจับมาได้ 2 คนก็คือนายฮูนะครับหรือว่านายนโรธแล้วก็นายสนุกนะครับหรือว่านายนรายุทธนั่นเองนายฮูเนี่ยทำหน้าที่เป็นเจ้าของระบบชำระเงิน แล้วก็เป็นกรรมการนิติบุคคลของบริษัทเฮงเพจำกัด แล้วก็รวมไปถึงกรรมการของบริษัท HB Middle Group จำกัด ส่วนนายสนุกเนี่ย ก็คือเป็นเจ้าของเว็บพนันเลยล้วนๆ pg69slot.com นี่แหละ ทั้งสองคนเหมือนแบบว่าทำงานร่วมกัน โดยสนุกเนี่ยรับเงินมาแล้วก็บอกว่าเฮ้ยฮูเอาไปแบ่งให้หน่อย เอาไปแบบว่าไปเฉลี่ยใส่บัญชีนู้นบัญชีนี้ โดยที่ให้สนุกเนี่ยเป็นคนปลอดภัยนะจากการรับเงินเข้ามา พยายามไม่ให้ถึงตัวมากที่สุด แต่สุดท้ายครับก็ไม่รอดนะฮะการหาพยานหลักฐานจากปอท.เอง เพราะว่าสามารถตรวจยึดทรัพย์สินแล้วก็หาที่มาของรายได้ทั้งหมดนะฮะจนมานำจับทั้งสองนายได้ ตอนนี้เนี่ยยึดทรัพย์สินมาแล้วนะครับประมาณ 400 ล้านกว่าบาท แน่นอนจากการทำผิดนะฮะนั่นคือเว็บพนันออนไลน์ แต่เงินหมุนเวียนกว่า 5,000 ล้านบาทนี่แหละที่เป็นตัวปัญหา ว่าหลังจากนี้เนี่ยมันจะโอนไปกี่บัญชี หรือจะเข้าบัญชีม้ากี่บัญชี จะตามกลับมาได้ครบหรือเปล่า หรือว่ามีผู้เสียหายจากคดีเว็บพนันออนไลน์เว็บนี้มากน้อยขนาดไหนแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีเป็นแบบแสนแสนบัญชีนะเพราะว่าเงินหมุนเวียนเนี่ยมันเยอะเหลือเกินคุณผู้ชม ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องอย่างที่บอกนะครับว่าเขาเนี่ยใช้วิธีการตบตาเจ้าหน้าที่ยังไงนายฮูหรือว่านายนโรธเนี่ยที่เป็นเจ้าของระบบชำระเงินนะครับคือใช้ชีวิตหรูหรามากแล้วก็ประกอบธุรกิจหลายอย่างบังหน้าชอบไปวัดถือศีลทำบุญสร้างภาพลักษณ์ให้ดูน่าเชื่อถือ ซึ่งตอนแรกเนี่ยการสอบปากคำของเจ้าหน้าที่ เจ้าตัวยังคงให้การปฏิเสธอยู่นะครับ แต่ว่านายนารายุทธเนี่ยที่เป็นเจ้าของเว็บพนันหรือว่านายสนุกนะฮะรับสารภาพทั้งหมด
ครับ
นายฮูก็เลยจำนนโดยดีครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างการเร่งขยายผลในการรวบรวมพยานหลักฐานนะฮะ เพราะอย่างที่บอกมีอีก 14 หมายจับ ตอนนี้จับมาได้แค่ 2 คนเท่านั้นเองครับ
ครับช่วงหลังมานี้ POLICETV ของเรานำเสนอข่าวลักษณะนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับที่มิจฉาชีพมาในคราบของนักบุญผู้ใจบุญนะครับแล้วก็นุ่งขาวห่มขาวซึ่งก็มีทั้งเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์มีทั้งหลอกลงทุนในรูปแบบต่างๆนะครับก่อนหน้านี้ก็คือมีเคสหนึ่งนะครับไปจับได้ที่บริเวณหน้าวัดดังนะครับแถวจังหวัดปทุมธานีก็มีหรืออีกหนึ่งเคสนะครับก็คือนะครับจับได้คาวัดก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็สวมชุดนุ่งขาวห่มขาวเช่นเดียวกันภายในวัดรู้สึกว่าจะเป็นที่สุพรรณบุรีก
ครับ ครับ
็มีอีกเคสหนึ่งเช่นเดียวกันครับ
แล้วเดี๋ยวนี้ในการทำงานเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานคนเดียวแล้ว ไม่ได้ผ่านเงินส่วนตัวคนเดียว ไม่ได้ผ่านบัญชีคนเดียว เขามีการจัดจ้างให้อีกหนึ่งบริษัทในการจัดทำระบบเรื่องของการชำระเงินด้วยน่ากลัวนะ เอาอย่างนี้เนี่ยอีกหน่อยเราเองเนี่ยสามารถจัดจ้างเขาเรียกว่าไงนะเป็นระบบชำระ
ครับ
QR code อะคุณ โดยอาจจะเป็นแบบว่าถ้าไม่ใช่เฮงเปหรือว่าเป็นอักมีเปอาจจะเป็นแบบอันเปหรือฟารุกเปอย่างเงี้ยถ้าเราจะ
ครับ
ทำขึ้นมาคุณผู้ชมมันก็ทำได้ง่ายแล้วอะแต่ว่าบัญชีธนาคารอย่างที่บอกนะฮะ CIB เขาไปสอบสวนจนรวบรวมพยานหลักฐานได้ทั้งหมดนี่แหละ บางคนอาจจะมีการตั้งคำถามแหละว่าทำไมก่อนหน้านี้จับไม่ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันหาไม่เจอไง
ครับ
โอ้มันหาระบบไม่เจอ มันหาบัญชีปลายทางไม่เจอจริงๆ ตอนนี้จับได้แล้วนะใครเป็นผู้เสียหายก็ลองไปแจ้งความร้องทุกข์กัน แต่ผมเชื่อว่าน่าจะไม่แจ้งกัน เพราะว่าเข้าไปเล่นพนันแล้วมันก็ต้องรู้ตัวอยู่แล้วว่าเต็มใจให้เขากินเงินเราอยู่แล้ว
อืม ครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับท่านผู้กำกับ3ก็ สืบเนื่องจากว่า ทาง สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็มีนโยบายเรื่องการระดมกวาดล้าง พนันฟุตบอลช่วงยูโรช่วงที่ผ่านมานี้นะครับทางบก.ปอท.ก็ได้ระดมกวาดล้างเกี่ยวกับการกระทำความผิดเรื่องเว็บพนันภาพรวมนะครับ นี้นโยบายของท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางเนี่ยท่านก็ เน้นในเรื่องการจับกุมในประเด็นที่สำคัญและน่าสนใจ เป็นพิเศษนะครับวันนี้ในส่วนของกองกับ3ปอทเนี่ย การดำเนินการเกี่ยวกับ ฟุตบอลยูโร ได้ทำเป็น3ลักษณะนะครับก็ตั้งแต่เรื่องการ จับกลุ่มเว็บนะครับแล้วก็ กลุ่มที่มีการชักชวนให้เล่นการพนัน ก็ลักษณะเป็นเพจที่มีผู้ติดตามจำนวนมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นประเด็นเลยก็คือเรื่องการ จับกุมเครือข่ายระบบการจ่ายเงินการชำระเงิน ของเว็บการพนันซึ่งอาจจะเชื่อมโยงไปถึงการ รับชำระเงินหรือฟอกเงินของธุรกิจสีเทาอื่นๆด้วย นะครับก็ ในภาพรวมของ การแถลงข่าวในครั้งนี้นะครับ ก็คือ ในการจับกุมเนี่ย ทางเราได้จับกุม เว็บพนันให้ชื่อว่า 69PG Slot นะครับอันนี้ส่วนหนึ่ง นะเราแทบจะไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ อีกส่วนหนึ่งเราก็มีการ จับกุมเพจที่ทำการชักชวน ให้ กลุ่มเป้าหมายทั้งนักศึกษาทั้งเด็กหญิงชาย หรือว่ากลุ่มที่เป็นวัยรุ่นวัยทำงานเนี่ย จากเดิมที่ไม่ได้มีความสนใจในเรื่องการเข้ามาเล่นการพนันออนไลน์เนี่ย ก็มีการชักชวนโดยอินฟลูเอนเซอร์ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายเหล่านั้นเนี่ย นะครับให้เข้ามาเล่นการพนันทำให้เกิดการแพร่หลายขึ้นนะครับเป็นเพจที่สำคัญมีจำนวนผู้ติดตามเยอะรายละเอียดที่พูดต่อไปนะครับ ส่วนประเด็นที่น่าสนใจเลยเนี่ยก็คือระบบการรับชำระเงินการจ่ายเงิน ซึ่งเดิมทีเนี่ย เว็บพนัน เมื่อมีการ โฆษณาตามเว็บมีการเปิดให้เล่นเปิดให้แทงตามเว็บพนันเนี่ย เว็บเองก็จะรับชำระเงินด้วยวิธีต่างๆรับตรงแต่ปัจจุบันนะครับมีระบบการ รับชำระเงินเป็นธุรกิจสีเทาที่เกิดขึ้นมาเพื่อรับชำระเงินให้แก่ ระบบเว็บพนัน แล้วก็ อาจจะข้ามไปถึงธุรกิจสีเทานะครับ บริษัทที่ ระบบนี้เนี่ยเป็น e-payment ที่เราจะเรียกว่าเป็นของ ระบบเฮงเพย์ นะครับ การดำเนินการเนี่ยเราสามารถอายัดบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องของระบบเนี่ย ได้ จำนวนที่ 12 บัญชีนะครับพบ เงินที่อายัดไว้เนี่ยเกือบ 400 ล้านนะครับ แล้วก็ยึด รถยนต์หรูทั้ง Aston Martin ทั้ง Ferrari Lexus นะครับ Subaru ก็ในรายละเอียดของการดำเนินการเนี่ยเดี๋ยวให้ทางกองกับ 3 ได้แถลงต่อไปครับเชิญครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ ในส่วนของกองกำกับการ3นะครับเราได้ตรวจสอบ ลักษณะของการกระทำความผิดเกี่ยวกับการพนันออนไลน์ครับ อย่างหนึ่งที่เราพบและเรา รู้สึกสนใจนะครับคือ ที่ผ่านมาเนี่ย เว็บไซต์การพนันออนไลน์ต่างๆเนี่ยเวลาที่คนเข้าไปเล่นพนันเนี่ย เมื่อเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์นะครับก็จะมีหมายเลขบัญชีแสดงอยู่นะครับในอดีตที่ผ่านมาก็จะเป็นอย่างนั้นแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ย คนที่มีความรู้ทางด้านการเงินเนี่ย ก็ได้ปรับเปลี่ยนวิธีการในการรับชำระเงินที่ผิดกฎหมายนะครับ จากเดิมที่เป็นการรับชำระเงินด้วย การระบุหมายเลขบัญชีนะครับก็มีการเอาระบบ QR code เข้ามาใช้ครับ ถามว่า QR code เนี่ยมีประโยชน์ยังไงในมุมของคนที่ทำผิดกฎหมาย QR code ถูกนำมาใช้เนี่ยเพื่อที่ทำให้ กระบวนการในการสืบสวนสอบสวนเนี่ยเพื่อระบุตัวคนร้ายเนี่ยมีความยากมีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้น ซึ่งการได้มาของ QR code เนี่ย จะต้องมีการเปิดบริษัทเป็นนิติบุคคลนะครับหลังจากนั้นเนี่ยบริษัทจึงไปเปิดบัญชีที่ธนาคารแล้วก็ขอใช้บริการ การ generate QR code ขึ้นมาครับ แล้วถึงเอา QR code เนี่ยไปแสดงอยู่บน หน้าเว็บไซต์ ที่ผิดกฎหมายนะครับทั้งในเรื่องของการพนันหรือว่าการรับชำระเงินที่เป็นเรื่องผิดกฎหมาย ครับ สิ่งที่คนร้ายได้ไปเนี่ยก็คือ เมื่อใช้บริการ QR code นะครับจะไม่เหมือนกับบัญชีของ บัญชีส่วนบุคคลทั่วๆไปเนื่องจากการโอนเงิน ออกเป็นจำนวนมากๆนะครับจะไม่ต้องการ ใช้การสแกนใบหน้าของคนที่เป็นเจ้าของบัญชี ซึ่งจะต้องใช้วิธีการยืนยันตัวในรูปแบบอื่นๆเช่นอาจจะเป็นโทเค็นที่ธนาคารส่งมา ทำให้คนที่ใช้บัญชีเนี่ยอาจจะไม่ต้องเป็น คนที่เปิดบัญชีด้วยตนเองก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นช่องว่างที่ คนที่ทำธุรกิจผิดกฎหมายเนี่ยเขามองเห็น ในจุดนี้นะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยต้องเรียนว่า QR code เนี่ย ถูกใช้ในเรื่องของธุรกิจ e-commerce ที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงแต่ว่า มีจุดเล็กๆนะครับที่คนที่ทำผิดกฎหมายเขามองเห็นแล้วก็นำมาใช้ ในการดำเนินคดีครับมีการดำเนินคดีบริษัทที่เกี่ยวข้อง จำนวนหลายบริษัทซึ่งมีการดำเนินคดีเนี่ยในฐานะของ นิติบุคคล และในฐานะส่วนตัวของบุคคลที่เป็นกรรมการบริษัท โดยได้ทำการยึดทรัพย์ นะครับ ที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวน 400 ล้านบาทเศษนะครับ จากการสืบสวนในช่วง 6 เดือนที่ผ่านมานะครับเราก็พบว่า ในแต่ละเดือนมียอดเงินที่สแกนผ่าน QR code นะครับหมุนเวียนเข้ามาอยู่ในบริษัทเครือข่าย เดือนละนะครับเดือนละประมาณ 2,500 ล้านบาทต่อเดือนนะครับซึ่งถ้าคิดเป็นปีหนึ่งเนี่ยก็จะพบว่า มูลค่าเงินที่หมุนเวียนเนี่ยก็อาจจะ เป็นจำนวนมหาศาลนะครับ เมื่อเงินเข้ามาถึงบริษัท ที่ทำ QR code ต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยก็จะมีการ กระจายตัวเงินไปให้กับคนที่กระทำความผิดกฎหมาย ซึ่งหนึ่งใน คนที่ทำผิดกฎหมายในกรณีนี้นะครับ ก็คือเว็บไซต์การพนันที่ชื่อ 69PG Slot แล้วเรายังพบว่ายังมีเว็บไซต์การพนันอื่นที่เข้ามาใช้บริการนี้เช่นเดียวกันนะครับ จากการสืบสวนเนี่ยเราก็พบว่า เครือข่าย Ask Me Pay แล้วก็เครือข่าย Heng Pay เป็นเครือข่ายที่มีขนาดใหญ่ ของประเทศในตอนนี้นะครับ ในการดำเนินคดีในครั้งนี้เนี่ยเราต้องการที่จะ ยับยั้งคนที่พยายามจะพัฒนาระบบการชำระเงินที่ผิดกฎหมาย เนื่องจากว่าเราได้รับข้อมูลมาว่ามีคนที่เป็นโปรแกรมเมอร์ทั้งโปรแกรมเมอร์ที่เป็นคนไทย แล้วก็โปรแกรมเมอร์ ลักษณะข้ามชาติมานะครับ อาจจะมาจากประเทศที่มีเทคโนโลยี ที่ค่อนข้างจะสูงกว่าประเทศไทยเนี่ยพยายามที่จะเข้ามาทำระบบ Payment ให้กับ ธุรกิจที่ผิดกฎหมายในไทยครับ